เยี่ยม 4.56 ดีครับ
วิชาเปลี่ยนแม็กไวมาก
คู่นี้4วิพอดีไหม
นี่4 วิ
ครับ2 นัด 5 วินาทีพร้อม วาง
โอ้ยปรบมือ
2.93 เยี่ยมมาก
ปรบมือหน่อยปรบมือคู่นี้เสียงปืนอันเดียวกันเลย
พร้อม3 คนครับ3 คนพร้อม วาง
เยี่ยมไหมโอ้ กินเรื่องหุ่นเนี่ย กินกันไม่ลง โอ้เยี่ยม
เวลารวม 4.01 ดีครับ
โอเค
ทุก shooter unload หมด magazine ค้างเลื่อนตรวจรังเพลิงนะครับเวลาเราตรวจปืนทุกครั้งเนี่ยเราก็เช็คไปด้วยนะครับศูนย์เสริญมันยังอยู่ไหมนะครับ